มาแล้วค่ะทุกคนปอเปี๊ยะกระทะ กระทะของแม่ ไกลเกินไปไหมทุกคน กระทะปอเปี๊ยะ เอาหมูลงเอ่อสูตรแม่นัทไม่ใช้น้ำมันน้ำมันกับเอ่อ น้ำมันที่จะ คั่วเนื้อนะคั่วเนื้อสัตว์นะคะไม่ใช้น้ำมันเราจะใช้เฉพาะแบบนี้ ใส่หมูใส่หมูเออหมูผสมไก่ค่ะปอเปี๊ยะรอบนี้หมูผสมไก่เพราะว่ามีคนก็ซื้อไก่มาให้ห่อหนึ่งก็เลยต้องใส่ไก่ด้วย หมูผสมไก่นะคะทุกคน หมูผสมไก่มันก็จะนัวนัวกลมกลมเนาะทุกคนเนาะนี่ ปอเปี๊ยะแม่นัท นี่ไก่ลงไปแต่ไก่ยังจะเนื้อเละไม่ค่อยชอบเลย ดูนะคะ มีแครอท เอ่อกะหล่ำปลีกับเอ่อขิงนะคะขิงใส่ขิงนิดหน่อยเป็นรสชาติเด็กๆแล้วก็ เอ่ออะไรอะ วุ้นเส้น เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ ได้ที่แล้วนะคะทุกคนนี่แม่นัทเริ่มปรุงแล้วนะคะมันได้ที่แล้วเอ่อคั่วคั่วเอ่อเนื้อสัตว์ให้มันสุกๆแบบนี้เดี๋ยวที่มันเป็นตุ่มๆอย่างนี้เราค่อยไอ ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเนื้อ เนื้อไก่น่ะมันเละเกินมันก็จะแบบเนี้ยเนาะ เนื้อไก่ถ้าเป็นเนื้อไก่มันจะแบบนี้ค่ะทุกคน แม่นัทเริ่มปรุงไปแล้วแม่นัทใส่นี่ไปแล้วนะคะแล้วก็ สำคัญมากก็คือซีอิ๊วขาวค่ะทุกคนต้องอร่อยเออแม่นัทใส่ซอสลงไปเพื่อที่จะให้เนื้อหมูมันมีรสชาติเพิ่มขึ้นสำหรับเด็กๆเพิ่มขึ้น ซีซอสนะคะซอส เพื่อให้มีรสชาติอร่อยๆสำหรับเด็กน้อย สำหรับเด็กๆวันนี้ เด็กๆจะต้องได้กินของอร่อยค่ะทุกคน ก็นุ้ยแล้วทำไมเป็นจังซี่ล่ะเบส เพื่อที่จะให้เด็กๆได้กินของอร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่นัทชิมนิดนึง อืม อร่อยเลยแหละค่ะ และแม่นัทก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักแครอทลงไป ที่ต้องใส่แครอทเพราะว่าแครอทสุกยากนิดนึงก็ใส่แครอทก่อน ใส่แครอทนะคะ เดี๋ยวรออีกหน่อยมาดูตอนแครอท เปลี่ยนกระทะทุกคนเพราะว่ากระทะนี้น้ำเยอะน้ำไม่แห้งกระทะนี้จะเป็นอย่างนี้นอกจากเราทำอาหารไทยนะคะกระทะทำอาหารไทยที่มันแบบ ไม่มีน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยพวกผัดพวกทอดพวกต้มกระทะเนี้ย ถึงจะดีเปลี่ยนกระทะกันดูทุกคนแต่กระทะนี้บอกเลยมั่นใจว่าอร่อยค่ะตอนนี้ก็อร่อยแล้วใส่กะหล่ำปลีใส่ผักลงไปหมดแล้วเหลือแต่ เออเหลือแต่ <coughs> อะไรนะ เหลืออย่างเดียวคือวุ้นเส้นนะคะที่ยังไม่ได้ใส่ ฮะ กุนี แล้วแต่วุ้นเส้นยังไม่ได้ใส่ทุกคนมาดูกันนะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนในส่วนของปอเปี๊ยะของแม่นัทเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาพันปอเปี๊ยะกันด้วยแผ่นปอเปี๊ยะนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะทุกคนเนาะ นี่คือการพัน Vårulle ของแม่นัทนะคะปอเปี๊ยะนั่นเอง Vårulle หรือว่าปอเปี๊ยะนั่นเอง แม่นัทเป็นคนที่พันไม่มีความสวยเลยทุกคนประณีตไม่เป็นด้วย ต้องดูดูกัน อืม ศิลปะศิลปะแม่นัทก็ไม่มีนะคะ ทุกคน แค่นี้เองค่ะ จ้า แล้วก็ใส่ไข่
Jeg hjelpe til.
ใส่ไข่แล้วก็ จ้า จึ๊บนี่ไง
Jeg vil hjelpe til.
ได้แล้วค่ะ ปอเปี๊ยะ
Kan jeg få hjelp?
จ้ะ อามิดเอา
Mamma!
อะไร
Jeg har en flamingo!
อะไรอะ
I bassenget! Flamingo!
ฟลามิงโกอะไรอะ
Flamingo i bassenget.
เค็มชั่วป่ะ
Eh, vi lånte fra onkel.
แบมอุ้งก่อน
Mamma!
จ้ะ
Onkel!
โอ้โอ้ย่าเอาค่ะเอาค่ะ
Mamma.
ลูกสาวก็จะทำเขาจะช่วยทำ
Kan få hjelp?
ไฟเย็นอะไรคะอ่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะลูกอ่ะ
Hvordan skal jeg gjøre det igjen?
Rulla ค่ะลูก เดี๋ยวมาดูอันที่สองกันจะเป็นยังไงทุกคน
Mamma, jeg trenger hjelp med dem her.
เอาตะคริวกินมือแล้ว วุ่นวายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
Mm.
ข้างนอกเขาก็จัดกันแล้วอะล่ะ
Hvor er min badedrakt?
ดูมาม่าเสีย
Mamma, hvor er min badedrakt?
นี่ โอ้ยยายเวียดติแกไม่รู้ไม่รู้ เยอะไปหมดจักอะไรนี่นะทุกคนนะนี่ อย่างนี้ นะ
Der, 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 der.
แล้วก็พับอย่างนี้นะทุกคน
Pappa, jeg finner ikke badedrakt.
พับอย่างนี้มันไม่ค่อยแน่นนะคะ นี่นี่ไง เป็นไงล่ะ นี่ ทาไข่ลงไป
Alisa, vil du skrive, du?
ได้เลยค่ะทุกคน
Liten gave, bare.
แล้วมาดูตอนทอดนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน มาดูกันว่าเป็นยังไง นะคะ
Flink å være den.
ลูกสาวก็ทำปอเปี๊ยะได้เยอะแล้วล่ะลูกสาวนะ
Da må du høre på Benjai og høre hun viser, hun viser deg hvordan du gjør det, sant?
นะ หกเจ็ดอัน แล้วดูกันนะแต่ ฝาดอุป แดน
Eller jeg kan vise.
อืม
Ja, eller Alisa.
Jeg.
Her.
อัน
Mm?
Så går du bort og setter at med Alisa eller at med
Skal jeg vise, eller mammaen min? Atma Lisa.
Oi! Oi, oi, oi.
Hei, Alisa. Ja. Hei. Ok. Jeg bruker hansker når jeg, når jeg skal på natt.
Hei, Knut Erik.
นะลูกสาวเก่งนะทุกคน
Hva skal jeg gjøre? Til enkel.
แต่ฮันเตอร์ดันแอนทิลเนลลี่ ลูกสาวเก่งเสร็จแล้วค่ะทุกคนอาจจะไม่สวยงามอย่างที่ว่านะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาทำกันเด็กๆเขาก็เก่งกันแล้วนะเนี่ย ของแม่นัทประมาณน่าจะสิบอัน นอกนั้นของเด็กๆหมดเลยค่ะ เก่งมากเด็ก ทอดเลยครับทุกคนทอดไปแล้วก็เป็นอย่างนี้เออที่เด็กๆเขาทำนะมันจะแตกแล้วมันก็เพราะว่าเพราะว่าเขาทอดเด็กๆเขาทำกันไม่แน่นใช่ไหมคะแล้วมันก็แตกแตกแล้วมันก็จะไม่สวยอย่างนี้ไง ที่แม่นัททำก็จะเป็นอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะทอดอยู่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นัทด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่นัทกับครอบครอบครัวด้วยเด้อ เด้อทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า แล้วนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่ได้มานะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่คือ ปอเปี๊ยะที่แม่นัททำ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวก็กินได้ค่ะ